มาดูคู่เอกนำรายการครับเอาแนะนำตัวสิงห์
สวัสดีครับผมสิงห์โชคมีชัยครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่ร้อยยี่สิบหกเหรอตอนนี้เราเกินอยู่ถ้าหนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้าประมาณนี้นะเราซ้อมอยู่กับเซียตูมาเดิมกี่วันซ้อมมารอบนี้
สองสามอาทิตย์ครับ
เห็นว่ามันพลิกไปพลิกมาเปลี่ยนเปลี่ยนโปรแกรมมาเรื่อยใช่ไหมแต่ว่าดึงเข้านี่พอดีแต่เคยชกเคยชนะเข้ามาที่ที่ใต้เหรอเป็นปีไหม
ใช่ ไม่ครับสองสามเดือนที่แล้ว
ไม่ อ่ะเราสูงเท่าไหร่ความสูงเรา
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักของเราไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
หกสิบสามครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบครับ
ชกมวยมากี่ร้อยแล้วเนี่ย
แปดสิบกว่า
แปดสิบกว่านะผลงานสามไฟของเราเป็นไงบ้าง
ชนะมัน
ชนะรวบมาเลยร้อยร้อยยี่สิบหกนี่มันใหญ่ไหม
ไม่มันบีบครับ
เออรอบที่แล้วเราชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
ก็โอเคแสดงว่าเวทเราเราได้อยู่นะอ่ะเราเป็นมวยฝีมือเรื่องมวยยังไง
มาครบเครื่องครับ
เอกลักษณ์ฝีมือเห็นแล้วนะเราน่าจะเมื่อกี้ถ่ายรูปสูสีนะร่างกายอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
สุราษฎร์
ฝากไปครับเชียร์สุราษฎร์หน่อยเร็ว
ฝากพี่น้องชาวสุราษฎร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้เราจะชนะกลับบ้านให้ได้ครับ
โอเคโชคดีครับผมไป อ่ะมาดูคู่เอกนำรายการครับเอกลักษณ์ครับแนะนำตัวถึงมาหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมเอกลักษณ์วอเทคโนหลวงปู่สวงครับผม
อ่ะไม่ได้เจอกันหลายปีแล้ววันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหกครับ
คู่ต่อสู้เนี่ยมาเกินเยอะนะ
ครับผม
เราซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ซ้อมอยู่วอเทคโนหลวงปู่สวงครับ
ที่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 จังหวัด
อยู่จังหวัดศรีสะเกษครับปู่สวง
ศรีสะเกษซ้อมมากี่วัน
ก็ซ้อมมาเรื่อยๆครับแต่ว่าพอสิบเก้าเลื่อนก็ไม่ได้ต่อยครับก็เลย
เรื่อยๆนะ ก็เลย ดึงมานี่
ดึงมานี่ครับ
พิกัดนี้โอเคไหม
ใหญ่ๆครับ
ใหญ่เราปกติเราชกล่าสุดร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสี่
ร้อยยี่สิบสี่เราสูงเท่าไหร่
อ่าร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
หกสิบครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสี่แล้ว
ชกมวยมาน่าจะเกินร้อยร้อยเท่าไหร่ได้
นี่จะเกินอยู่แปดร้อย
เกินนะ
ครับผม
วันนี้เจอกับสิงห์เคยชกเขาไหม
อ๋อเคยแพ้น้องมาครั้งหนึ่งครับ
นานยัง
ก็ตอนอยู่สตูลครับ
อ๋อตอนนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะแต่เวทนี้มันใหญ่นะเขาก็น่าจะมาแทนเหมือนกัน
ครับผม ใหญ่ๆมาก ผมก็มาแทนครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะครับวันนี้
ก็เป็นกำลังใจให้ลูกหลานชาวขุนหาญศรีสะเกษด้วยนะครับเอกลักษณ์เต็มที่ครับผม
โอเคขอโชคดีครับ
ครับผม
ไป